ค่ะ เจอคนนี้ เก่งมาก ร้องเพลงเพราะมากและร้องเก่งมาก
ขอบคุณครับ
Happy New Year
Happy New Year ครับผม Happy New Year ครับ
มีความสุขมากวันนี้มางานอะไรคะ
วันนี้ Oppo ครับผม
พรีเซนเตอร์คนใหม่เลยค่ะ
ครับเจอกันครับ
คนล่าสุดค่ะ ชื่นชมนะคะเก่งที่สุดค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่น่ารักที่สุด
ขอบคุณครับ
The light of sky ข้างในหัวใจยังนั้นได้ไกลแสนไกล ทำยังไงฉันรู้อยู่ทำอะไรก็รู้อยู่ มีความสุขที่ได้ดู ความเจ็บปวดที่เธอทำฉัน I've been trying to call you เพื่อจะบอกว่าฉันชอบเธอ